สวัสดีค่ะ ช่องยายวันนะคะ วันนี้ยายวันจะมาแกงอ่อมหมู กินอร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกงอ่อมหมูกันนะคะ วันนี้เนาะว่าจะอร่อยไหมนะคะ เราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องใน เครื่องในล้วนๆเลยนะคะ จะเป็นตับนะคะ เป็นไส้เป็นกระเพาะนะคะ นี่เครื่องใน ส่วนไอ้นี่ก็จะเป็น เนื้อนะคะ เนื้อกระดูกอ่อนนะคะนี่ นะคะ เป็นเนื้อหมูนะคะ นี่ เป็นเนื้อหมูแล้วก็เป็นกระดูกอ่อนนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะมาแกงอ่อมกันนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดู น้ำพริกกันค่ะ นี่นะคะ เครื่องปรุงของเราน้ำพริกก็มี ข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็ มะแขว่นนะคะ ใส่ข่าตะไคร้กระเทียม นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำกันนะคะ ว่ามี ยังไงอร่อยไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการแกงนะคะ นี่นะคะ นี่น้ำพริกเขาก็ตำแล้วนะคะ ใส่ปลาร้าด้วยนะคะ นี่ นัวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกงกัน เราก็เอาน้ำพริกไปคั่วก่อนนะคะ คั่วแล้วก็ใส่หมูคั่วลงไปให้มันสุกนะคะ นี่นะคะ เราจะมีใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้นะคะ คือต้นหอมผักชีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันเดือด เราต้องรวนก่อนนะคะ นี่นะคะ หน้าตาของแกงอ่อมนะคะ นี่เราต้องรวนก่อนนะคะ รวนให้ มันสุกนะคะ ก็จะมีตับนะคะ มีตับ มีกระเพาะ มีไส้ แล้วก็มีกระดูกอ่อนนะคะ นี่ เราต้องรวนให้มันสุกๆ ให้มันเดือดๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำใส่อีกหน่อยนึงนะคะ แต่มันก็ไม่เหมือนกับอ่อมเนื้อนะคะ อ่อมหมูมันไม่เหนียวเนาะ อ่อมหมูมันไม่เหนียว ลองให้มันเดือดๆก่อนนะคะ ยังไงก็ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ นี่นะคะ เดือดปุดปุดปุดแล้วนะคะ เราไม่เน้นมันนะคะ มันถึงไม่เยิ้มนะคะ บางคนเนี่ยน้ำเยิ้มเป็นมันนะคะ อันนี้เราไม่เน้นมัน เราเน้นเครื่องในแล้วก็กระดูกอ่อนที่เห็นนี่จะเป็นเลือดนะคะ ให้มันสุก อันนี้เป็นอ่อมหมูนะคะนี่ก็เป็นเครื่องในแล้วก็กระดูกเราไม่ได้ใส่3ชั้นนะคะ มันจะมันเกินไปเราเลยไม่ได้ใส่นะคะอันนี้คือการแกงอ่อมหมูนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ผักกันนะคะ ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน แซ่บแซ่บแซ่บ มานะคะปิดไฟ นะคะแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีใบมะกรูดลงไปนะคะ โอ้ยแซ่บแซ่บเลยตู่ แซ่บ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 มานะคะยังไงก็ ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะกด Subscribe นะคะให้ช่อง ยายวันด้วยนะคะแกงอ่อมแกงอ่อมค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลัง ใจจ้า